รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้ง ก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย บี จี Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แต่อย่าลืมนะครับ ดูรายละเอียดเงื่อนไขที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะ เอ็น อาร์ เอฟ เอ็กซ์ ฝากเงิน ห้าร้อย เหรียญ รับเครดิตโบนัส หนึ่งร้อย เหรียญ เทรดครบ หก lot size ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน นับจากวันที่ได้รับโบนัส เครดิตจะถูกเปลี่ยนไปเป็น balance แล้วก็สามารถถอนได้ด้วยนะครับ จำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง บัญชีเท่านั้น XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมผู้เปานะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีในตลาด Wall Street ก็ปิดทำการไปนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัน Thanksgiving Day หรือว่าขอบคุณพระเจ้านะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันเลยดีกว่านักลงทุนครับ ราคาน้ำมันดิบของเราเมื่อวานนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคาเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีการขยับเลือกหน้าอย่างชัดเจน ภาพรวมจะมีปัจจัยแรงลบจากการที่ทางรัฐบาลจีนนะครับได้มีการประกาศล็อกล็อกดาวน์นะฮะหลายเขตหลายพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่สร้างแรงกดดันให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบไม่สามารถที่จะฟื้นได้ แต่ผมก็ได้ยินข่าวใหม่มาครับนักลงทุนครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานจากทางฝั่งของรัสเซีย ซึ่งล่าสุดครับทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยได้ออกมากล่าวเอาไว้นะครับว่าอาจจะไม่ส่งน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติให้กับประเทศที่มีเอี่ยวในการกำหนดมาตรการควบคุมราคาน้ำมันตรงนี้ครับ ย้อนกลับไปที่ดึงทุกท่านเผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะกลุ่ม จี เซเว่น หรือว่ากลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำทั้งเจ็ดเขาได้มีการนะครับพูดคุยหารือกันว่าเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะทำการกำหนดเพดานราคาน้ำมันที่ส่งออกทางเรือโดยรัสเซียครับทุกท่านให้เหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ต้องบอกก่อนนะครับนักลงทุนครับว่าเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยยังอยู่ในที่ประชุมนะซึ่งอาจจะ มีผลลัพธ์เนี่ยออกมาก่อนในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเนี่ยจับตาดูกันให้ดีๆ เพราะว่าถ้ารัสเซียไม่ส่งออกน้ำมันนะครับไปยังประเทศอื่นอาจจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ต้องจับตาดูนะ ตอนนี้ถามว่าแล้วมันมีแนวโน้มจะผ่านไหมคุณ ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มความคืบหน้านะครับที่อาจจะผ่านก็ได้ แต่ก็ยังมีบางประเทศในสหภาพยุโรปที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้รับผลกระทบเชิงลบจากการควบคุมราคาน้ำมันดังกล่าวบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณเดี๋ยวก่อนนะ ลดราคาน้ำมัน มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมถึงจะเป็นปัจจัยลบ เพราะว่าบางประเทศนี้เขามีธุรกิจทำเกี่ยวกับในเรื่องของตัวประกันการเดินเรือน้ำมันของทางรัสเซียด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารัสเซียไม่ยอมปฏิบัติตามเนี่ย รัสเซียก็จะไม่สามารถที่จะเดินเรือน้ำมันได้นะครับ และทีนี้ทางบริษัทประกันต่างๆพวกนี้ก็จะขาดรายได้ไปด้วย แล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่อประเทศดังกล่าวเหล่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข่าวที่นักทุนจะต้องจับตามองนะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่เทรดน้ำมันฝั่งขาบายอยู่นี่อาจจะเป็นตัวช่วยกับนักทุนก็ได้เช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูกันที่ราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะครับ ในช่วงเช้าวันนี้มีการปรับตัวย่อลงมาเล็กน้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เมื่อวานนี้ตัวแนวต้านที่เราคุยกันไว้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบถึงหกสิบสี่ ก็ยังถือว่าเป็นโซนแนวต้านที่มีความหนาและสำคัญอย่างยิ่ง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้นะครับ วันนี้ก็เลยมีการปรับตัวย่อลงมา แต่ย่อตัวอย่างไรก็ตามแต่เราคงยังต้องมานั่งลุ้นกันนะครับว่าโซนประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เขาจะลงไปถึงตรงนั้นได้ไหม ถ้าลงไปถึงตรงนั้นได้ โอ้ นะครับ หน้า sell มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันได้นะ แต่เหมือนเดิม ถ้าลงแล้ว อย่างในตอนนี้ลงอยู่ แต่ลงไม่ถึง ก็แปลว่าหน้า sell ยังคุยกันไม่ได้นะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับนักทุนที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีครับ